สวัสดีครับฟิล์มณัฐรัตน์นะครับผมแล้ววันนี้ฟิล์มก็มีสิ่งดีๆมานำเสนอครับผมสำหรับนะครับผมคุณผู้ชายที่มีปัญหานะครับผมในเรื่องของเรื่องบนเตียงสมรรถภาพทางเพศนะครับผมไม่แข็งไม่อึดไม่ทนบ้างแหละสิ่งเหล่านี้เนี่ยรบกวนปัญหาคุณอยู่ใช่ไหมครับผมและแน่นอนครับผมฟิล์มมีตัวช่วยดีๆครับผมและตัวช่วยดีๆของฟิล์มนั้นนะครับก็คือเจ้าคอก้าตัวนี้เลยคอก้าตัวนี้นะครับผมต้องบอกว่าเขาจะช่วยบำรุงแล้วก็ฟื้นฟูสมรรถภาพและสุขภาพของคุณผู้ชายนะครับผมเพราะว่าเขาอัดแน่นมากๆเลยด้วยสมุนไพรที่เป็นธรรมชาติแล้วก็ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม ไม่ว่าจะเป็นผงตังถั่งเช่านะครับผมผงเห็ดหลินจื้อโสมกระชายดำตังกุยซานซีแล้วก็เก๋ากี้แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะครับผมฟิล์มเนี่ยได้มีโอกาสลองมาแล้วนะครับผมสองครั้งแล้วก็รู้สึกดีมากๆเลยนะครับผมในหนึ่งกล่องนะครับเขาก็มีทั้งหมดสิบแคปซูลครับผมรับประทานนะครับผมครั้งละ หนึ่งถึงสอง แคปซูลก่อนปฏิบัติภารกิจ สามสิบ นาทีนะครับผมหรือจะกินทุกวันนะครับผมก่อนนอนนะครับผมก็จะช่วยบำรุงสุขภาพของเพศชายให้เรานะครับผมปฏิบัติภารกิจได้ตลอดรอดฝั่งแล้วก็มีความสุขกันทั้งคู่เลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับผมสำหรับใครนะฮะที่อยากจะหาเจ้าคอก้านะครับผมมาช่วยทำให้คุณแข็งอึดทนแล้วก็เพิ่มความเป็นชายอีกครั้งนะครับผมก็เดี๋ยวจะบอกรายละเอียดตอนท้ายนะครับผมยังไงแล้วนะครับฝากไว้ด้วยนะครับผมกับคอก้าครับ ใครที่สนใจสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ที่เว็บไซต์ ไลน์ แอด รวมถึงโทรพูดคุยปรึกษาได้ที่เบอร์ดังหน้าจอได้เลยนะครับ วันนี้ฟิล์มก็ต้องขอตัวไปก่อนอย่าลืมนะครับ อยากเป็นคู่รักที่มีความสุขไม่มีปัญหากลางทางต้องคอก้าครับ